เรื่องนี้น่าตกใจทีเดียวครับ ตึกของโรงพักที่จังหวัดขอนแก่นเป็นตึกใหม่นะครับ ใช้งบประมาณ สามสิบ กว่าล้าน ปรากฏว่าปูนแตก ฝ้าร่วง กำแพงร้าว คาดว่าสาเหตุที่พังแบบนี้เพราะปูนไม่มีคุณภาพครับ นี่เป็นสภาพของอาคารที่ทำการสภ.อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ จะเห็นสภาพแตกร้าวพังยับทั้งอาคาร ไม่สามารถใช้การได้ นี่เป็นตึกใหม่นะครับ เจ้าหน้าที่ต้องติดป้ายเตือนห้ามบุคคลเข้าไปด้านใน ขณะที่ตำรวจต้องย้ายไปทำงานที่หอประชุมเก่า เอามาปรับปรุงกันใหม่ แบ่งล็อกทุกแผนก ให้ตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประชาชนต่อไป ด้านผู้กำกับสภ.อุบลรัตน์บอกว่าอาคารที่พังเป็นโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศ ซึ่งสภ.อุบลรัตน์ได้รับงบประมาณมา สามสิบ กว่าล้านบาทครับ มาสร้างอาคารหลังนี้ เสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าไม่ได้เก่ามากนะครับ แล้วก็มาพบความผิดปกติช่วงปี หกสี่ ถึงปี หกห้า ปรากฏว่าอาคารพังซ้ำในหลายหลายครั้งครับ ต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมิถุนายนปี หกหก ล่าสุดทางคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น และวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เข้าไปเก็บตัวอย่างปูนไปตรวจสอบ และพบสาเหตุของการแตกร้าว เนื่องจากคอนกรีตไม่มีคุณภาพ ไม่มีความทึบของน้ำเพียงพอทำให้ความชื้นเข้าไปสู่เหล็กเส้นด้านใน จนเหล็กเส้นเป็นสนิม ขยายตัวจนคอนกรีตแตกร้าวออกมาแบบนี้ ประกอบกับกำลังอัดของคอนกรีตมีค่าน้อย ไม่ตรงกับที่ระบุในแบบการก่อสร้างด้วยครับ